โอเคครับ เช็คได้ได้แรกที่เกาะสี่ นะครับ ลงไปดูประติมากรรม สวยมากนะครับ ก็คือยังไงอ่ะ มันเป็นราศีอ่ะที่เขาเขาเขาปั้นเป็นกลมๆ แล้วมีฐานมีสมอยึดอยู่นะครับ ก็วางเรียงรายอยู่ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นทราย น้ำค่อนข้างขุ่นนิดนึงนะฮะ ถ้าเลยสองร้อยเมตรไปจะมองกันไม่เห็นแล้ว นะครับ ถ้าเลยเลยสองร้อยเมตรจะไม่เห็นก็ถ้าสักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เมตรนี่ยังเห็นกันอยู่ นะครับ อันนี้นี่นี่พี่เตี้ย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  แหมแหมหล่อหล่อตลอดหล่อตลอด โอเค เดี๋ยวเราคงพัก ทานข้าวนะครับพี่เตี้ยครับได้สองที่ไหนพี่
ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
<laughs> โอเคนู่นไงนู่นไงนู่นขึ้นมาอีกกวนหนึ่งแล้วดูเลยเออ อยากให้เห็นเลยเนี่ยนี่ขนาดถ่ายจากบนเรือนะยังเห็นกองกองปะการังกองอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยดำๆเนี่ยประติมากรรมเนี่ยเนี่ยดำๆเนี่ยดำๆเล็กๆอะดำๆเฮ้ยอย่าสิทีเด้ย
เฮ้ยกล้องตก
นะครับโอเค ก็เดี๋ยวพักทานข้าวกันก่อนนะครับอีกสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วเราค่อยลงได้สองกันต่อเดี๋ยวเจอกันครับ